ออกตัวทันควันเลยนะครับว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยภาพหลุดคู่กับสาวเพื่อกลบกระแสเก้งกวางนะครับคุณเคนภูภูมิยังย้ำอีกครับว่าสาวที่หน้าตาจิ้มลิ้มในภาพน่ะเป็นแค่แค่เพื่อนฮะไม่ใช่แฟนครับ
ครับ
ที่ปล่อยภาพออกมาแบบเหมือนจะกลบข่าวแบบเก้งกวางอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ฮะไม่ฮะผมจะปล่อยทำไมครับ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ อาจจะมีถ่ายเล่นกันเยอะไปหน่อยฮะแต่ก็เป็นภาพที่ลงใน Facebook ของเพื่อนทุกคนครับผม
ถามว่าคนนี้เป็นคนที่แบบเรากำลังคุยคุยอยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วฮะ
ที่เรายังบอกว่าเป็นเพื่อนเพราะว่ากลัวเรตติ้งตกหรือเปล่าคะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับเป็นเพื่อนจริงๆครับ
แบบนี้ต่อไปต้องแบบระมัดระวังในการถ่ายรูปโพสต์รูปอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นครับรูปที่มันแบบเอ่อรั่วๆหรือว่า
ต่อไป
แบบถ่ายเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็ก็ควรที่จะระวังนิดนึงครับผม
แม้จะมีข่าวลบมาสกัดดาวรุ่งนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำให้ความดังและความฮอตของหนุ่มเคนนี่ลดลงเพราะว่าตอนนี้มีละครเจาะคิวถึงสองเรื่องนะคุณโดยเฉพาะแรงเงาครับซึ่งจะประกบคู่กับเจนนี่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเครียดเลยแหละครับ
ครับ
แล้วกับแรงเงานี่คือเราชัวร์แล้ว
อ๋อครับก็ได้ไปรับรับแบบได้คุยเรื่อง character บ้างแล้วครับผม
กดดันไหมว่าพี่เคนเคยเล่นเล่นไว้ดีเหมือนกันเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
กดดันมากครับกดดันมากแล้วก็ เออตื่นเต้นด้วยแล้วก็ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มอีกเยอะครับผม
แล้วได้ประกบพี่เจนนี่ด้วย
อ๋อ <laughs> ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับตื่นเต้นมากๆได้ได้ประกบแต่แบบ พี่ๆที่มีประสบการณ์ทางด้านการแสดงเยอะครับก็ต้องแล้วก็ต้องไปตั้งใจเรียนการแสดงเพิ่มแล้วก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่มากๆเลยครับก็กลัวทำให้พี่เขาเสียเวลาด้วยฮะกดดันครับกดดันกดดันแล้วยิ่งเรื่องเก่าก็ทำไว้ดีด้วย <laughs> ยิ่งกดดันมากเลยฮะ เรื่องนี้ต้องปรับครับปรับให้ดูโตขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็ต้องฝึกเรื่องการพูดการออกเสียงให้มากขึ้นด้วยครับ
นี่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงมาแรงของหนุ่มเคนจริงๆเลยครับส่วนฝีมือการแสดงละครจะประทับใจแฟนๆเหมือนกับภาพยนตร์หรือเปล่าต้องคอยติดตามชมกันครับ